สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่แดงก็พา เพื่อนๆมาเลาะอีกแล้วนะคะวันนี้พี่แดงจะพาทุกคน มาหาเก็บ ผักกระถินฝรั่งเนาะ แล้วก็จะมาแยกแยะนะว่ากระถินฝรั่ง แบบไหนกินได้แบบไหนกินไม่ได้นะเพื่อนๆตอนนี้ให้เพื่อนๆดูทุ่งหญ้านะเพื่อนๆ ทุ่งหญ้ามีแต่ดอกมงดอกไม้สวยมากเลยช่วงนี้เนาะ ฤดูใบไม้ผลิก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆดอกโน้นหายไปดอกนี้มาแทนอะไรเงี้ย ดูสิดอกไม้ ต้องบอกว่า สมุนไพรฝรั่งทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆมันเป็นสมุนไพรหมดเลยนะแถวเนี้ยเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่า อ่าอันไหนที่ มันมีสรรพคุณแบบไหนเนาะ แต่จากที่ดูนะ มันเป็นสมุนไพรกันหมดอันนี้อันนี้ก็กินได้นะเนี่ย เออ แบบสวยมากเลยอ่ะอยู่ในทุ่งหญ้า แบบบรรยากาศดีมากเลยทุกคนเห็นไหม ฝั่งโน้นก็เป็นหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านในหุบเขานะ เดี๋ยวเราจะไปหาเก็บ ผักกระถินฝรั่ง กันเลยเนาะ เดี๋ยวตามพี่แดงไปเลยจ้า ดูเพื่อนๆเหมือน ผักกระเจียวบ้านเราเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้มันมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีใบไม่มีอะไรนะมันเกิดขึ้นมาของมันแบบโดดๆเหมือนเหมือนเหมือนผักกระเจียวบ้านเราเลยเนาะเห็นไหม แถวนี้ก็มีแต่ดอกมงดอกไม้สวยมากเลย ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรเนาะ อย่างที่พี่แดงบอกเนาะมันมีมันจะเป็นสมุนไพรหมดเลยแถวนี้เนาะเห็นไหม อันนี้ดอกบานไม่รู้โรยอันนี้เป็นสมุนไพรชั้นดีเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเหมาะกับคนวัยหมดประจำเดือนนะวัยทองช่วยปรับสมดุล ให้ร่างกายเนาะ เห็นไหมมีทั้งสีชมพูแล้วก็สีขาว ภาษาสเปนเขาเรียก el trébol นะ el trébol มันสวยมากเลยเดี๋ยววันหลังพี่แดงจะมาเก็บเนาะแต่วันนี้จะพาทุกคนไปหาเก็บผักกระถินฝรั่งก่อนเนาะ แค่อยากให้เพื่อนๆดู <laughs> ว่ามันมันเป็นสมุนไพรหมดเลยเนาะเห็นไหมสวยมากเลย เหมือนเราปลูกไว้เลยนะแต่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะเพื่อนๆ มาเพื่อนๆเรามาเก็บกระถิน ฝรั่งหรือว่ากระถินป่ากันนะเพื่อนๆนี่ ชื่อในภาษาสเปนคือ arveja นะ arveja มันเริ่มแก่หมดแล้วอะทุกคน เพราะว่าพี่แดงไม่ได้เก็บเนาะมันก็เลยเริ่มแก่หมดแล้ว ไม่ค่อยว่างเลยเพื่อนๆนี่ อันนี้กินได้นะเพื่อนๆชนิดนี้กินได้นะเดี๋ยวพี่แดงจะพาทุกคนไปดู นะชนิดที่กินไม่ได้นะ แต่ว่าตอนนี้เรามาเก็บ ไอ้ที่กินได้ก่อนเนาะ มันก็จะแบบ คล้ายๆกันนะเพื่อนๆ ดูดอกไม้ดอกหญ้า แถวนี้เขาก็จะมีทั้งแบบกินได้กินไม่ได้นะทุกคน ในแบบที่มีเป็นดอกแบบเดียวๆอย่างเงี้ย มันจะกินได้นะแบบนี้ ถ้าอันไหนที่ดอกเป็นพวงอ่ะมันจะกินไม่ได้ มันก็กินได้แล้วมันก็มีไม่ได้แบบว่าพิษ ถึงขั้นตายอะไรหรอกเพื่อนๆแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เราท้องเสียอะไรประมาณเนี้ยขี้ไหลขี้เตะขี้เตนอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อะไร แต่อันนี้กินได้นะที่พี่แดงเก็บนี่คือกินได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นดอกเดี่ยวๆเนาะถ้าเป็นดอกเป็นพวงอ่ะ แบบนั้นอ่ะมันจะกินไม่ได้เนาะ เยอะมากเห็นไหม ลมแรงแรงนะเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะเพื่อนๆเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันนะ มันจะอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละไอ้ที่กินได้กับกินไม่ได้ แต่ตอนนี้พี่แดงจะเก็บอันที่ที่ ที่ไม่มีพิษนะนะที่กินได้นะ ภาษาสเปนเรียก arveja นะ เพื่อน มันก็จะอยู่ด้วยกันอันนี้ ดอก หญ้าเอ็นยืดนะเพื่อนๆเนี่ยเอาไปผัดน้ำมันหอยพอดีเลยเนี่ยกำลังอ่อนๆเลยเห็นไหมเพื่อนๆนี่หญ้าเอ็นยืดตัวผู้นะ ดอกมัน นี่อันนี้จะเป็น แบบที่กินได้นะ เดี๋ยวไอ้ที่กินไม่ได้เดี๋ยวพี่แดงจะเก็บจะพาไปดูทีหลังเนาะเก็บอันที่กินได้ก่อน มันก็จะคล้ายๆกันแหละเพื่อนๆมันไม่ได้ แตกต่างกันมากแต่ว่ามันก็มีส่วนนิดนึงที่มันแตกต่างกันเนาะ บางคนจะเห็นที่มันเป็นพวงเนี่ย แบบนี้จะกินไม่ได้นะเพื่อนๆแบบนี้จะ มีพิษนะนี่เห็นไหมดอกเขาจะเป็น สีม่วงเหมือนกันแต่ว่าดอกเขาจะเป็นพวงแบบนี้นะทุกคน ดอกจะเป็นพวง แต่ใบก็ออก มันก็จะคล้ายกันน่ะเห็นไหม ความแตกต่างกัน ก็จะมีให้เห็น แค่ เล็กน้อยเนาะ แต่บางทีใบไอ้ที่กินกินได้น่ะ ใบมันจะใหญ่กว่าไอ้ที่กินไม่ได้นะทุกคน อันนี้กินได้นะ อันที่กินได้สังเกตที่ดอกเขานะเพื่อนๆดอกเขาจะเป็น ดอกเดี่ยวๆนะ คือเขาจะไม่ไม่เป็นพวงนะเพื่อนๆเขาจะประมาณนี้ดอกเขานะ เขาจะไม่เป็นพวง ส่วนไอ้ที่กินไม่ได้ดอกมันจะเป็นพวงอย่างนี้เนาะ เนี่ยดอกเขาจะเป็นพวงแบบนี้ ดอกเขาจะเป็นพวง สวยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่แดงจะให้จะเก็บใบให้ให้ดูเนาะ ใบเขาก็จะคล้ายกันนะ ใบเขาก็จะคล้ายที่กินได้เห็นไหมอันนี้อันนี้อันนี้กินได้เนาะ อันนี้ที่พี่แดงถือเนี่ย ที่เป็นพวงเนี่ยกินไม่ได้ จะสังเกตว่าไอ้ที่กินไม่ได้ใบเขาจะแหลมกว่านะ ใบเขาจะจะแหลมกว่า แล้วดอกเขาก็จะเป็นพวงนะเพื่อนๆ ส่วนที่กินได้ใบเขาจะใหญ่กว่านิดนึงนะ ใหญ่ใบเขาจะใหญ่กว่านิดนึง แต่ แต่ก็จะถ้า ดูไม่ดีมันก็อาจจะปนกันได้นะ แต่มีข้อสังเกตนะทุกคน ก็จะเห็นว่าดอกเขาจะไม่เป็นพวง ดอกเขาก็จะประมาณนี้ ใบเขาก็จะแบบใหญ่กว่านะ เบนๆกว่า ใหญ่กว่า ส่วนที่กินไม่ได้ใบเขาจะเป็นเรียวๆอะนะ เป็นเรียวๆแหลมๆอย่างนี้เนาะ นี่เป็นเรียวๆแหลมๆแบบนี้ อันนี้คือ คือที่แบบ เขาไม่กินนะ ให้ชมบรรยากาศนะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมาก มีแดด วันนี้มีแดดสวยมาก ตรงโน้นมุมหมู่บ้านนะเพื่อนๆ สวยไหม หมู่บ้านนี้น่าอยู่มากเลยเพื่อนๆ เป็นชนบทนะ ชนบทแต่ว่า แบบน่าอยู่อ่ะ ภูเขาล้อมรอบให้ดูดอกไม้ ดอกไม้นะ ดอกหญ้า สวยมากเลย ดอกไม้ดอกหญ้า อันนี้กระถิน กระถินฝรั่งนะ อันนี้กินได้นะ อันที่พี่เก็บเนี่ยกินได้นะ ให้ดูอีกอันนึงเนี่ย อันนี้กินไม่ได้นะเพื่อนๆ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงเหมือนกันนะ แต่ว่า ดอกเขาจะเป็นพวงเนาะ อันนี้ลักษณะเดี๋ยวพี่แดงจะเอาไปเปรียบเทียบให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะเก็บไปเปรียบเทียบให้ดูเนาะ เพราะว่าดอกเขาสวยสวยนะเพื่อนๆ ดอกสวยกว่าที่กินได้อีก <laughs> ก็คำเตือนนะ ก่อนจะเก็บผักอะไรผักป่าต่างๆนะก็ ควรศึกษาให้ดีก่อนนะเพื่อนๆ วันนี้พี่แดงเขาบอกว่าพี่แดงเหนื่อยเนาะ เหนื่อยมากเลยไปทำสวนมาเนาะ เนี่ยสวยมาก เดี๋ยวเราไป เปรียบเทียบกันดูเนาะ อันนี้พี่แดงจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเนาะ ระหว่างกระถินฝรั่งที่กินได้กับกินไม่ได้เนาะ อันนี้เป็นกระถินฝรั่งที่กินได้เนาะ เห็นไหมเพื่อนๆ จะสังเกตดูที่ดอกเขา ดอกเขาจะจะไม่เป็นพวงนะ ดอกเขาจะเป็น อ่า ดอกๆเป็นอย่างเงี้ยนะ เขาจะไม่เป็นพวง แต่ดอกเขาจะสี คล้ายๆกันนะเพื่อนๆ อันนี้จะสีชมพูเนาะ แต่ว่า เห็นไหม สีชมพูอมม่วงนิดๆนะ ถ้ามันดอกมันแก่หน่อยมันก็จะอมม่วงนิดๆ อันนี้ อันนี้กินได้เนาะ ส่วนนี้คือที่กินไม่ได้เนาะ จะเห็นว่าดอกเขาจะเป็นพวงอย่างนี้เนาะ สีเขาก็จะสวย สีเขาจะคล้ายๆกันนะเพื่อนๆ สีเขาเห็นไหม สีเขาจะคล้ายๆกันแต่ว่า เขาจะไม่เป็นพวง อันนี้เขาจะไม่เป็นพวง แต่อันนี้เขาจะเป็นพวงระยะสวยงามมากเลยเต็มท้องทุ่งเลยนะเพื่อนๆ อีกอย่างให้สังเกตก็คือใบนะเพื่อนๆ ที่กินได้ใบเขาจะใหญ่ จะใหญ่กว่าเนาะ จะใหญ่แล้วก็มน แต่อันนี้เขาจะแบบเป็น ใบเรียวๆนะเพื่อนๆเห็นไหม ความแตกต่างเขาก็จะมีให้เห็นเนาะ ถ้าจะให้แน่ใจนะเพื่อนๆก็ โปรดสังเกตที่ดอกง่ายที่สุดเนาะ สังเกตที่ดอกเลย เพราะว่าดอกเขาจะต่างกันเนาะ ก็ สาระมีแค่นี้นะเพื่อนๆ ถามว่าทำอะไรกินได้ก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่ากินกับส้มตำสดๆอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพี่แดงจะให้ชมดอกทองทุ่งดอก กระถินฝรั่งที่กินไม่ได้นะ งามๆเนาะเพื่อนๆ